สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมหมีกี้และเราอยู่กันในเกม Sifu ครับผม ก็หลังจากที่ผมเล่น Killing Antidote เนี่ยทำให้รู้ว่าเกมจีนไม่แย่นะ แต่ไม่รู้นะว่าไอ Sifu เนี่ยเกมจีนหรือเปล่า แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจีนจ๋าๆแน่นอน <laughs> โอเคปะเริ่มเล่นกันอ้อแล้วก็ผมใช้ mod ของเพจไม่พร้อมไม่แจกนะครับ เป็น mod แปลไทยนะ โอเคปะ let's go เริ่มเล่นเลย อันนี้คือผมเข้าไปเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าผมลืมอัดนะ ก็เลยกดออกมาทันนะนี่เห็นไหมยัง0วัน0ชั่วโมง0นาทีอยู่เลย โอเค save ทับไปเลยฮะ ระดับความยากมีลูกศิษย์ผู้เริ่มต้นแล้วก็ปรมาจารย์ใช่ไหมโอเค เอาเป็นลูกศิษย์แล้วกัน let's go 8 ปีที่แล้วนะฮะ เฮ้ยขับละโอเค นี่คือการย้อนอดีตนะเนี่ย เปิดประตู กดสามเหลี่ยมเพื่อโจมตีหนัก เฮ้ยอ้าวนี่ไง อะไรวะ ยังไง ยังไงวะฮะ กด L1 ป้องกัน สี่เหลี่ยมโจมตีเป้าโอ้ โห
What was that?
เป็นไง จีนจ๋าไหมล่ะ
What's going on? Who are you?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กูเป็นใครอ่ะ หลีกไป
Get out of my way.
Leave him to me.
จะจัดการเอง อะไร โอ้ย โอ้ย เอาวะย่อ อุ้ย ผู้หญิงก็ไม่เว้น โหดจัด 2โอเคไอ้มันมีหลอดเหมือนไอ้นี่เลยอะ Sekiro เลยอะ ที่ถ้าเต็มแล้วมันจะให้เราไอ้นี่ได้ เนี่ยทำท่านี้ได้ หยุดอะไรพวกมึงก็หยุดสิ โอ้ย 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 โอ้โหกันยากชิบเป่งเลย โอ้ย เอ้ยจ้ะ เฮ้ย การแบบ perfect ยากมากอะ โอเค นี่ไงแล้ว สวัสดีท่านอาจารย์ เอ้ยอ้าว อ๋อประตูนี้เปิดธรรมดาได้ <laughs> อ้าวกด R2 วิ่ง โอเค อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย
I thought you said they'd put up a fight.
ฉันนึกว่าพวกเขาจะเก่งเหมือนที่นายพูด
I'm barely breaking a sweat.
ยังเหงื่อไม่ออกเลยนะเนี่ย เอ๊ะ อย่าอวดดี
Sweep the place.
เก็บกวาดที่นี่ซะ
Nobody leaves.
อย่าให้ใครรอด
Sure.
ได้ เอานี่เราเป็นตัวร้ายเหรอ เอาผมนึกว่าบุกแบบมาบุกแก๊งโจร เอาเหรอเราเป็นตัวร้ายเหรอ นั่นตัวดีไม่น่าพูดอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ไป อันนี้เนี่ยโอ้โหเพิ่งสอน กด R2 วิ่งค้าง ไม่ใช่กด R2 วิ่งค้างกด R2 ค้างวิ่ง เปิดประตูมา ยังไม่เจอใครเหรอ
Who the hell is that?
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
Get him now!
จัดการเขาเฮ้ยอะไรกด R1 เฮ้ยโอ๊ย โอ้จะอ้าวโดนเพื่อน <laughs> ดีดี กด R1 ทำอะไรอ่ะเอ้ยโอ๊ย อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ กด O หยิบมา ลุกมาลุกมา ถ้ากูเป็นตัวร้ายกูก็ไม่จำเป็นแล้วกูใช้อาวุธละ อ๋อมันเอาอย่างนี้ได้ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย มาดิ
Yang!
หยาง
How dare you set foot
กล้าดียังไงถึงมาที่นี่อีก
You should never have come back.
แกไม่ควรจะกลับมานะ
I'm here to finish what I started.
ฉันมาที่นี่เพื่อจบสิ่งที่ฉันเริ่ม
Get him!
จัดการมัน
What are you doing?
ย่อย่อ เข้ามา เฮ้ยย่อย่อ นี่ไง ตัวเราชื่อหยางนะ โอเค เอ้ย เฮ้ย นี่ไง เข้ามาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เจ้า เข้ามา ไอ้พวกกระจอก
Oh man!
สวยแล้วไม่สวยหรอกมึง โดนไปชุด เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกังฟูไอ้ตัวนี้กังฟู ก็เท่านั้นปะวะ หน้าเราดูซึมๆนะ โอเค แสดงว่าเราเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วเราก็หนีออกไป เฮ้ย อันนี้พวกเราปะเนี่ย
Where is he?
เขาอยู่ไหน เหมือนชี้นะแต่ไม่บอก โอเคน่าจะทางนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย
Stop.
หยุด
Yang,
หยาง
of course.
โอ้ใช่สิ ว่า ผมลืมเปลี่ยนภาษาจีน
You've gotten slow, Sifu.
เริ่มช้าแล้วนะท่านอาจารย์ อ๋อนี่อาจารย์เราเหรอ
You know why I'm here,
รู้ไหมว่าผม มาที่นี่ทำไม
don't you? Just step aside.
ช่วยหลีกไปหน่อยครับ ถ้าเป็นภาษาจีนน่าจะเฟี้ยวกว่า นะ
You are a mistake.
เจ้าหลงผิด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
I should never have taught you.
ข้าไม่ควรสอนเจ้าเลย
Now you know too much.
ตอนนี้เจ้าเก่งเกินไปแล้ว เอาว่ะ จะ1-1เหรอ
By returning here tonight,
การกลับ มา คืนนี้
you've given me a second chance.
ทำให้ข้ามีโอกาสครั้งที่สอง
This time I will do what I must.
ครั้ง นี้ ข้าจะทำ ในสิ่งที่จำเป็น เฮ้ย ล็อกลี เอาท่าล็อกลีมาเลย โอ้โห มาท่าอาจารย์ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิท่าอาจารย์ มา เฮ้ย โอ้ย อย่า เฮ้ย โอ้ย ลูกน้องดูอยู่ด้วยเด้อ โอ้ย โอ้ย โอ้โห กดยากว่ะ โอ้ย อย่า กดยากผมอ่อนเองวะ โอ้ย ย่อ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย กด L2 ค้าง เดี๋ยวนะ มันให้กด L2 ค้าง กด R2 อะไรวะ โอ้ย อ้าว มันมีท่าอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้โห สู้ไม่ได้ โอ้โห อาจารย์ โอ้โห อาจารย์โคตรเก่ง เอาไง
When I look into your eyes,
ในสายตาของเจ้า
I see nothing
มันเต็มไปด้วย ความกลัวและความโกรธ
but a frightened, angry child.
มาหาอาจารย์ เข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ย่อ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อาจารย์ แรงเกิน ย่า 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 โอ้ย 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 โอ้โห อาจารย์มีท่านั้นด้วยเหรอ สอนก่อนดิ โอ้ย อาจารย์ไม่สอนเลยอะ หรือกด R2 วะ เฮ้ย เฮ้ย เอาสิ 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 กด L2 ได้ อ๋อ ยัง เหมือนต้องรอให้หลอดเต็มก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ เอาละอาจารย์ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย หลอดเต็มแล้ว หลอดเต็มแล้ว กระแทกอย่างรุนแรง อ้าว เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย หมัดเดียวร่วงเลยเหรอ อันนี้ใครนี่ เหมือนมีคนแอบอยู่อะ มีคนแอบอยู่2คนเหรอ อะไรวะ คือมาเอาสมบัติอย่างนี้เหรอ
Show yourself.
ออกมาซะ เลือกตัวละคร เด็กชายเด็กหญิง ฮะ อันนี้คือตัวละครของเราเหรอ เด็กชายเด็กหญิง เอาเป็น เด็กหญิงดีป่าวะ ถ้าเด็กหญิงมันจะดูแบบ กังฟูแบบไม่ค่อยกังฟูไหม เด็กชายอะมันกังฟูเราเห็นบ่อยแล้ว เราลองเป็นผู้หญิงบ้างไหม ผู้หญิงกังฟูอาจจะมีน้อยกว่าผู้ชายนะ ลองดูลองดู ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นแบบทรงนินจามากกว่านะทุกคน ยังไง ทำอะไรไป เฮ้ย จะฆ่าทิ้งเหรอ อ่ะ อ้าว เอาให้เลือกมาแล้วก็ฆ่าทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ What? เฮ้ย เรามีรูปประคำ ผู้โดนตัดคอแต่ไม่ตาย
Father.
ท่านพ่อ อันนี้พ่อเราเหรอ เฮ้ยหมัดเดียวตายเลยเหรอ นี่ก็โกรธอะเด เอาว่ะ เอาว่ะ อ๋อแล้วก็ฝึกฝนเพื่อไปแก้แค้นงี้เหรอ เฮ้ย อะไรอะหมอยา ป้องกัน สี่เหลี่ยม X จับทุ่ม โอเค คนนี้ชื่อฟาจา โอ้ยย่า โอ้โหโอ้จ้าโอ้จ้า ย่านี่ไง อ๋อแสดงว่าพวกนี้คือนัก mini boss หมดเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย What โอ้ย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  เดี๋ยวทำไงอะ ลงโอ้ยโอ้ย โอ้โห ลงลงลง อ๋อถ้ามันตีสูงเราก็กด L1 ลง โอเคเข้าใจละ เสียงพี่อาจจะดังหน่อยนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปปรับในเกม อันนี้อะไรลงขึ้น ลงขึ้นสี่เหลี่ยม ลงขึ้นสี่เหลี่ยมลงขึ้นสี่เหลี่ยมเฮ้ยโหท่ามันเยอะว่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดหมดเลย โอ้ยแล้วตัวนี้หลบไงอ่ะ โอ้ไม่รู้เว้ย เอาสิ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 เอาแต่กันไม่ได้เหรอ นี่เน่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  ประธาน ลงขึ้นสามเหลี่ยมอ๋อแต่ล่าง อ๋อพี่ อ๋อลงขึ้นสามเหลี่ยม ลงขึ้นสามเหลี่ยมล้มแล้วก็กดโออ้าวอ๋อต้องกดค้าง เฮ้ย นี่ไง โอเคท่านประธาน มีแขนเดียวซะด้วย เรื่องจริงคง น่าจะยากนะถ้าสู้กันจริงๆ ท่านผู้นำ โอ้โหหมัดเดียวเลยเหรอ เอ้ย โย เยอะ เลือกจุดอะไรวะ จิ้มตาจิ้มตาได้ด้วยเหรอนี่อะ <laughs> โดนกูจิ้มตาเขาให้ Sifu เอาว่ะ เกมนี้มันมันขนาดนี้เลยวะ โหฝึกยันโต ปัจจุบันตอนนี้เรากลับมาปัจจุบันแล้วนะฮะ แล้วไงโอ้กระตุกกระตุกกระตุก แป๊บนึงครับปรับเสียงก่อนโอเคน่าจะเบาลงมาหน่อยละ นี่คืออะไรอะ ฟาจาเป็นหมอยานะครับเขาคือคนที่ฟันคอฉันในคืนนั้น เขาเป็นคนแรกในรายชื่อเขาทำงานเป็นหมอยาให้กับแก๊งแล้วก็ไม่เคยออกจากกูดังนั้นเลย ฮะ อ๋อนี่เหรออันนี้คืออย่างปะ อ๋อคือแต่ละคนเขา อันนี้คือบอสแต่ละตัวใช่ไหม นี่ไง1 2 3 4อ๋อเราต้องกำจัดบอสทั้ง4ก่อน โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้เราอายุ20นะครับทำไมต้องมีบอสอายุด้วยวะ โอเคแล้วไงต่อ อันนี้คืออะไร เป็นเขตสลัมนะครับมันเคยเป็นเขตอุตสาหกรรม พองานหมดเนี่ยทุกคนก็ทิ้งที่นี่ไปพวกแก๊งเข้ายึดครองแล้วก็ได้กลายเป็นเขตห่วงห้าม อันนี้คือศูนย์พักฟื้นนะครับ เป็นที่พักพิงสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย พวกเขาจะถูกรักษาด้วยวิธีดั้งเดิม อย่างหลากหลายรูปแบบเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของพวกเขาด้วยชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นอย่างแปลกประหลาดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่นี่จึงถูกเรียกว่าศูนย์แพทย์มหัศจรรย์ โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้คือชอนนะครับ เป็นนักสู้ ชอนเนี่ยฉันเจอกับเขาหลายครั้งตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก พ่อของเราเนี่ยรู้จักกันในฐานะ อาจารย์ผู้สอนกังฟู ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อของฉัน เขามีส่วนร่วมในงานThe Braining ที่จัดขึ้นในไนท์คลับ ฉันต้องไปถึงตัวเขาก่อนที่ผู้คนจะพลุกพล่านเกินไป อ๋อ นี่ก็คือไนท์คลับใช่ไหม ไนท์คลับที่ขึ้นชื่อของเมืองนะฮะเจ้าของเป็นเพื่อนรักของชอน แล้วก็ฉันจำได้ว่าพ่อของเขาเนี่ยบ่นเรื่องที่เขาไปโรงเรียนศิลปะการป้องกันตัวของชอนอยู่เสมอ ดูเหมือนว่าลูกค้าจะไม่ค่อยมีมาก โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องแต่ละคนก่อน อีเจเนี่ย จินเฟิงนะฮะเป็นประธาน นอกจากพ่อของฉันเนี่ยจินเฟิงก็เป็นผู้มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่เคารพในบรรดาอาจารย์กังฟูของเมือง เธอเป็นคนแรกนะฮะที่ปกป้องผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ผู้ไร้หนทางเสมอ แล้วก็มีความยุติธรรมอย่างแรงกล้า ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเธอถึงหันหลังให้พวกเขา แต่เธอต้องชดใช้ ตอนนี้เธอเป็นผู้นำองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็ทรงอิทธิพลอย่างมาก เธอยังคงช่วยเหลือคนขัดสนอยู่แม้จะด้วยวิธีที่ต่างไป แต่ความมั่งคั่งเนี่ยอย่างรวดเร็วของเธอมันน่าสงสัย โอเค ตึกที่สูงสุดในเมืองก็ The Tower ตั้งอยู่ที่ย่านที่เพิ่งเริ่มสร้าง จินเฟิงเนี่ยมีสำนักงานของเธออยู่ แล้วก็อยู่ที่ชั้นบนสุดของอาคารนี้ด้วย โอเค มาคนสุดท้าย ชื่อคุโรกิคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ เป็นศิลปินนะ ประวัติของคุโรกินั้นยากที่จะสืบค้น สิ่งที่ฉันรู้มีแค่เธอเป็นชาวญี่ปุ่น และข่าวลือว่าเธอเนี่ยเกี่ยวข้องกับองค์กรใต้ดิน คงมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ แล้วก็บังคับให้เธอต้อง ย้ายมาที่จีน ตอนนี้เธอเปิดพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แล้วก็เธอทำงานตลอดเวลาอยู่ที่นั่น เพื่อเตรียมนิทรรศการที่ทะเยอทะยานที่สุดของเธอ อันนี้คือมันเป็นเนื้อเรื่องเมื่อ เนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับ ไอตอนที่ไอพวกสี่คนเนี้ยมาช่วยหยางในการสู้กับพ่อของเราเนี่ยคือ8ปีที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้น8ปีทุกคนเขาก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตใช่ไหม อันนี้พิพิธภัณฑ์นะครับเป็น อาคารที่ใหม่เอี่ยมหรูหราแล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากเอกชน แล้วนี่ล่ะหยางผู้นำ ถูกอบรมเลี้ยงดูโดยพ่อของฉันแล้วก็อาจารย์เราเคยสนิทกันมากนะเขาสอนฉันมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาหายตัวไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก เขากลับมาหลังจากผ่านไปหลายปีและฆ่าพ่อของฉันอย่างเลือดเย็น ตอนนี้เขาอยู่อาศัยอยู่บนจุดสูงสุดของเมืองและเปิดศูนย์การแพทย์แบบดั้งเดิมที่นั่นดูเหมือนว่าเขาจะตัดขาดจากโลกภายนอกออกไปเป็นหมอเหรอ โอเคอันนี้คือ ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะต้องต่อสู้ด้วย โอเค เนื้อเรื่องก็คือเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดอะแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้คืออะไรอะ สลัมอ๋ออันนี้คือภารกิจแรกของเราฮะคือไปสลัมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสู้กับมันชื่ออะไรนะฟาจาใน part หน้าแล้วกัน part นี้ถือว่าเป็น prologue <laughs> โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดกันใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบาย